หมวด สอง กระบวนการบริหารเชิงกลยุทธ์ Strategic Management C. Collect and analyze data and information รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลและสารสนเทศ รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานขององค์กร ได้แก่ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ความคาดหวัง และความต้องการของผู้เรียนและผู้รับบริการ ข้อมูลผลการดำเนินงานครั้งที่ผ่านมา ข้อมูลที่มีความสำคัญทั้งจากปัจจัยภายในและภายนอกองค์กร โดยใช้เครื่องมือ SWOT Analysis ในการวิเคราะห์ R. Review Vision, Mission, Goals and Target Values ทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และค่าเป้าหมาย จัดลำดับความสำคัญ คัดเลือก และตัดสินใจอนาคตขององค์กรที่เป็นความฝันของทีมผู้บริหาร ทบทวนความเหมาะสมของวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และค่าเป้าหมาย ตามลักษณะสภาพแวดล้อมภายนอก และสภาพในปัจจุบันขององค์กร S. Strategy Formulation กำหนดกลยุทธ์ ประกอบไปด้วย สาม ประเด็น หนึ่ง ค้นหาและวิเคราะห์ความท้าทายเชิงกลยุทธ์ ความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ โอกาสเชิงกลยุทธ์ และวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงทั้งภายในและภายนอกองค์กร สอง พัฒนาวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ และ สาม กำหนดกลยุทธ์ เป้าประสงค์เชิงกลยุทธ์ ตัวชี้วัด แผนกลยุทธ์ และค่าเป้าหมาย P. Putting strategy into action นำกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัติ ประกอบไปด้วย สอง ประเด็น หนึ่ง วางแผนจัดสรรทรัพยากร จัดทำแผนด้านบุคลากร ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ สอง พัฒนาแผนปฏิบัติการระยะสั้น ระยะยาว กำหนดตัวชี้วัด และค่าคาดการณ์ผลการดำเนินการที่สำคัญ T. Transmit the action plan into action ถ่ายทอดแผนปฏิบัติการไปสู่การปฏิบัติทุกระดับ ประกอบไปด้วย สอง ประเด็น หนึ่ง ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในกระบวนการ และสร้างองค์ความรู้ในการบริหารให้กับผู้เกี่ยวข้อง สอง จัดทำแผนงานที่สอดคล้องเชื่อมโยงไปในทิศทางเดียวกันทุกระดับ F. Following evaluation and monitor performance ติดตาม ประเมินผล และตรวจสอบประสิทธิภาพ กำหนดกลไกการติดตามประเมินผลให้เป็นระบบ ติดตามประเมินผลตัวชี้วัดทุกไตรมาส พัฒนาระบบการติดตามประเมินผลให้เชื่อมโยง สรุปรายงาน ประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรทราบ L Learning Sharing Inspiring เรียนรู้ แบ่งปัน สร้างแรงบันดาลใจ แลกเปลี่ยนความรู้ผลการดำเนินงานและประสบการณ์ภายในองค์กรอย่างกัลยาณมิตร รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ เพื่อการพัฒนาการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โดยใช้แนวทางของ Coaching และ Mentoring มีการสะท้อนผลการปฏิบัติงานร่วมกัน การสร้างขวัญกำลังใจ และการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่บุคลากรทุกคน